2 AZ ครับ 2 AZ สวยๆ เครื่องเกียร์นะครับ 2 AZ นี่ได้
ถ้ารันก็ต้องให้มี
สวยครับเครื่อง ดำแดงนอกนะครับ แต่ข้างในอย่างสวยปลั๊กไฟนิ่มๆ นะครับ กำลังล้างเลย วาล์วฉีด ฟอยดีนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อไม่ตรง เลยของเดิม นี่ปั๊ม power ครับซื้อเงี้ยคุ้มกว่า ของเดิมท่อร่วมรั่วมาเลยนะครับ ไหม้หมดเลย อันนี้ตรงรุ่นฝาหน้าตรงนะ ครับต้องซื้อแบบนี้เลยนะสภาพเครื่องถ้าจะซื้อเครื่องต้องซื้อแบบนี้นะ โอเคนะครับขอบคุณครับ